บทที่ 12 ปัจจัยที่เอื้ออำนวย ขอแค่เธอมีหัวใจที่เป็นแบบเดียวกับพระเจ้า จงให้หัวใจแบบพระเจ้านี้ สถิตแนบอยู่กับเธอ จากนั้นพระเจ้าจะบอกเองว่าเธอต้องทำอะไรและอย่างไร เรื่องนี้จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพระเจ้าในตัวเธอ ผ่านจิตวิญญาณที่เป็นเจ้าของจิตสำนึกของเธออีกที กระบวนการนี้จะไม่เป็นความลับอีกต่อไป ทักษะนี้ทุกคนจะต้องทำให้ได้ ถึงแม้ว่าจะมีบางคนที่ดื้อด้าน ไม่พยายามทำความเข้าใจ แต่เชื่อเถอะ สถานการณ์หรือสภาพแวดล้อม จะบีบบังคับให้ทุกคนทำได้ ซึ่งตัวเลขที่พระเจ้าตั้งความประสงค์ไว้คือ 2 ใน 3 ของประชากรที่อยู่บนโลก หรือไม่ก็ทั้งหมดขึ้นอยู่กับความสามารถของเธอ และนี่คือหน้าที่ของเธอ เธอจะต้องเป็นคนบอกวิธีการ และพากันไปสร้างปัจจัยที่เอื้ออำนวยให้มนุษย์ ที่มีจิตใจหยาบกระด้าง ได้รับโอกาสปรับเปลี่ยน เขาอธิบาย สร้างปัจจัยที่เอื้ออำนวยอย่างนั้นหรือครับ ผมอุทาน ที่จริงการสร้างสถานการณ์ที่เป็นเงื่อนไขแบบมวลรวม ฉันและเพื่อนๆของฉันได้ทำหน้าที่นี้อยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาวะที่มนุษย์โลกส่วนใหญ่ ยังไม่มีความพร้อม คือมนุษย์โลกส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจและไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ทันทีทันใด เราจึงจำเป็นต้องสร้างสถานการณ์ที่เป็นเงื่อนไขเพื่อชะลอไม่ให้มันทำงานได้อย่างเต็มที่ ท่านพูดอะไรผมไม่เข้าใจเลยครับ ผมท้วง เอาอย่างนี้ เธอรู้ใช่ไหมว่าระบบเศรษฐกิจ ระบบการค้า การลงทุน การผลิตสินค้า การเงินการธนาคาร ทั้งหมดนี้คือกลไกที่ทำลายโลก เขาถาม คงงั้นมั้งครับ ผมตอบแบบไม่ค่อยแน่ใจ เธอลองนึกดูดีๆ จะเห็นได้ชัดเจนอยู่แล้วว่า ตั้งแต่มีระบบพวกนี้เกิดขึ้นมา ดัชนีความเสื่อมโทรมของโลกมันก็พุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด ถ้าไม่มีอะไรสักอย่างไปทำให้มันสะดุด วันเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงระหว่างโลกทางกายภาพ กับวันเวลาแห่งการยกระดับ ทางจิตสำนึกของมนุษย์ อาจจะไม่สัมพันธ์กัน และนี่คือที่มาของสิ่งที่พวกฉันทำ นั่นคือ การสร้างสถานการณ์ ที่ทำให้ระบบพวกนี้สะดุดหรือชะลอตัว ด้วยอะไรครับ ผมถาม ฉันรู้ว่าเธอรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว เขาตอบ เรื่องภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ ผมตอบจากการประเมิน นั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งในแผนการระหว่างทาง ที่เราต้องคำนวณให้แม่นยำว่า มันจะสามารถชะลอการบ่อนทำลายโลกได้มากน้อยแค่ไหน เหตุการณ์พวกนี้ไม่ได้อยู่ในแผนการหลัก แต่เป็นแผนระหว่างทางที่เกิดจากการประเมินแล้วว่า ถ้าขืนปล่อยให้มนุษย์ที่ไร้จิตสำนึกดำเนินต่อไป วันเวลาแห่งการเสื่อมจะแซงหน้าวันเวลาแห่งการปรับ แผนการพวกนี้จึงมีความยืดหยุ่นไม่ตายตัว พวกเราพร้อมที่จะปรับลดหรือเพิ่มความรุนแรงได้ทุกเมื่อขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ที่ได้ ถ้ามันได้ผลเป็นที่น่าพอใจแล้ว เราก็จะปรับลด แต่ถ้ามันไม่ได้ผลตามที่คาดการไว้ เราก็เพิ่มความรุนแรง จนกว่าจะได้ค่าที่เหมาะสม เหมือนการปรับจูนเครื่องยนต์กลไกที่พวกเธอใช้อยู่ แต่หน้าที่หลักของเธอจะต้องไปสร้างปัจจัยที่เอื้ออำนวย ให้มนุษย์ทั้งโลกเรื่อยเข้าสู่ค่าพลังงาน 4 และ 5 ลำพังแค่การพูดสื่อสารด้วยภาษาอาจจะไม่เพียงพอ ที่จะทำให้เขาปรับเปลี่ยน มันจะต้องมีองค์ประกอบอื่น ๆ ที่นำพาให้เขาเข้าสู่วิถีทางนั้นๆ โดยที่เขาไม่รู้ตัว และนี่คือหน้าที่ของเธอ เอาล่ะ เราพูดกันนอกเรื่องมาพอสมควรแล้ว ฉันจะอธิบายเรื่องที่สำคัญสำหรับภารกิจของเธอเสียที เขาขัดจังหวะ เดี๋ยวก่อนครับ ท่านช่วยสรุปเรื่องค่าพลังงาน 4 กับ 5 และ 6 ให้ผมฟังก่อนได้ไหมครับ ว่าที่จริงมันคืออะไรกันแน่ ผมเสนอ สรุประดับที่ 4 คือทุกคนบนโลกจะต้องมีความรักต่อทุกสรรพสิ่งดุจเดียวกับพระเจ้า และรู้สึกว่าเขาคือพระเจ้า เพื่อปรากฏเป็นมุมมองของจิตพระเจ้าให้ได้ และเมื่อเขาทำได้แล้ว สายตาของเขาก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาล เขาจะไม่หวนกลับไปเห็นเหมือนเดิมอีกเด็ดขาด สิ่งที่เขาจะเห็นเป็นอันดับแรกคือ คุณค่า ของทุกสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ พืช ท้องฟ้า อากาศ แม่น้ำ ป่าไม้ มด แมลง กรวด หิน ดิน การเห็นคุณค่าไม่ใช่เห็นว่า เอามันไปทำอะไร หรือเอาไปสร้างประโยชน์อะไรได้นะ แต่มันคือการเห็นถึงความสำคัญ เห็นความเชื่อมโยงและเห็นความรัก ที่สิ่งต่างๆเหล่านั้น มอบให้แก่กันและกัน เมื่อเขาเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้ได้อย่างชัดเจนแล้ว ปรากฏการณ์ที่ตามมาคือ เขาจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเข้าใจ เมื่อเขาเข้าใจ เขาก็จะไม่ตัดสินสิ่งใดทั้งสิ้น เขาจะไม่มีการแบ่งแยกว่า สิ่งไหนถูก สิ่งไหนผิด คนนั้นชั่ว คนนั้นดี สัตว์ตัวไหนร้าย สัตว์ตัวไหนดี แมลงตัวไหนร้าย แมลงตัวไหนดี พืชตัวไหนมีประโยชน์ พืชชนิดไหนต้องกำจัด เป็นต้น ค่าพลังงานที่ 4 กับที่ 5 นี้จะมาคู่กัน ถ้าคนคนนั้นมีความรักแบบบริสุทธิ์ใจต่อทุกสรรพสิ่งได้แล้ว เห็นคุณค่าโดยไม่ตัดสินอะไรแล้ว เขาจะเริ่มค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิต ซึ่งคำว่าความหมายนี้เองที่ภาษาของเธอยังไม่มีคำจำกัดความที่ชัดเจน เอาเป็นว่าการที่เธออาสามาเกิดบนโลกใบนี้ หน้าที่ของเธอจะไม่ใช่เพียงแค่ การถือพันธสัญญาติดตัวกันมาคนละข้อสองข้อ เพียงเพื่อที่จะได้มาเผชิญ และแก้ไขมันแล้ว จะสามารถกลับบ้านได้ เธอยังมีหน้าที่ที่เป็นอัตลักษณ์ และเป็นสิ่งที่เธอตั้งใจที่จะมาทำอีก ซึ่งการจะรู้ความหมายที่แท้จริงของตนเองว่า คืออะไรนี่แหละสำหรับมนุษย์สายพันธุ์เก่า จะไม่ค่อยมีโอกาสค้นพบมันสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะแค่เฉียดๆคนที่หามันเจอจะต้องผ่านการยกระดับจิตสำนึก ให้เป็นระดับ 4 แล้วเท่านั้น โดยจะเป็นสภาวะที่ต่อยอดกันไป คือเธอจะสามารถเข้าถึงองค์ความรู้สากล หรือองค์ความรู้ของพระเจ้า เมื่อเธอมีความสามารถตรงนี้แล้ว เธอจะค้นพบอัตลักษณ์ของเธอ หรือที่เธอเรียกว่าพรสวรรค์ได้อย่างง่ายดาย แต่คราวนี้เธอจะได้ใช้พรสวรรค์นั้นเพื่อประโยชน์สูงสุด ต่อมนุษย์ ต่อโลก ต่อทุกสรรพสิ่งในจักรวาล ซึ่งมันจะต่างกันกับพรสวรรค์ที่เธอเคยค้นพบแบบเฉียดๆตอนที่เธอยังมีจิตสำนึกระดับที่ 3 อย่างสิ้นเชิง ถึงแม้จะมีความคล้ายคลึงกันอยู่บ้าง แต่มันจะต่างกันตรงที่ตอนนั้นเธอทำเพื่อตนเอง ความพิเศษหรือพรสวรรค์นี้เอง ที่ฉันเรียกมันว่าความหมายของชีวิต เพราะนอกจากเธอจะรู้สึกดีที่ได้ทำสิ่งนั้นแล้ว เธอยังรู้สึกว่ามันมีคุณค่าต่อเธอ เธอจะมีความภาคภูมิอย่างที่สุด เธอจะรู้สึกปิติ เธอจะมีความสุขแบบถาวร โดยไม่จำเป็นต้องแสวงหาความสุขอื่นๆ หรือความสุขที่อาศัยสิ่งของภายนอกอีกเลย โดยเฉพาะหากสิ่งที่เธอทำนั้น มันได้เกื้อกูลต่อผู้อื่น ต่อสังคม ต่อโลก และสรรพสิ่งด้วยแล้ว มันจะเหมือนว่าเธอได้บรรลุวัตถุประสงค์ทางจิตวิญญาณ ซึ่งการบรรลุความหมายที่ฉันกำลังพูดถึงอยู่นี้ บางครั้งเธออาจจะมองว่าเป็นแค่เรื่องพื้นๆ มันอาจจะออกมาในรูปแบบการทำงานธรรมดาธรรมดา การทำมาหากิน บางครั้งอาจจะดูต่ำต้อยในสายตาของคนอื่นทั่วไปด้วยซ้ำ แต่ที่จริงแล้ว มันยิ่งใหญ่ เพราะเธอได้ลงมือทำภายใต้ความรัก ความปรารถนาดีซึ่งเป็นความประสงค์เดียวกับพระเจ้า แล้วระดับที่ 6ล่ะครับ เป็นอย่างไร ผมถามต่อทันที ระดับที่ 6 นี้ถือเป็นระดับสูงสุดของการเป็นมนุษย์โลกของเธอ ในมหายุคที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ เขาจะเป็นผู้ที่มีความลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ และจะเข้าใจการทำงานของมัน เขาจะเป็นอิสระทั้งต่อพันธสัญญาที่มีกับผู้อื่นและต่อตนเอง เขาจะมีอำนาจทางกายและทางจิต เขาจะสามารถรู้เมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าต้องการจะรู้ และกำหนดจิตตัวเองได้ว่าจะมีสถานะแบบไหน และเมื่อร่างกายของเขาคนนั้นเสื่อมสภาพเหลือแต่ดวงจิตล้วนๆ เขาก็จะเลือกได้ว่าจะไปมีประสบการณ์ที่ไหนในจักรวาล โดยเฉพาะที่ดาวเทิงร่า ซึ่งเป็นจุดนัดพบของพวกเธอ ระดับที่ 6 นี้ก็ดูไม่ค่อยจะมีความแตกต่างกับ 4 และ 5 เท่าไหร่เลยนะครับ ผมตั้งข้อสังเกต ระดับที่ 6 นี้ ถ้าจะระบุชัดๆ คือ อิสรภาพทางจิตวิญญาณ ระบบการมองระดับขั้นนี้ของพวกเธอคือ เธอมักจะมองแบบมีระดับขั้น ที่ให้ความรู้สึกแบบยกระดับ แบบสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งที่จริงมันไม่เคยแยกกันเป็นขั้นแบบนี้หรอก แต่ที่ฉันพูดแบบนี้เพียงเพื่อให้เธอเข้าใจ ฉันจึงเรียบเรียงมันเป็นทีละขั้นทีละลำดับ ถ้าคิดแบบสมองของเธอ ภาพที่เธอเห็นมันจึงเรียงเป็นขั้นๆ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ จาก1ขึ้นเป็น2เป็น3เป็น4เป็น5และเป็น6แต่ที่จริงภาพที่ฉันต้องการให้เธอเห็นคือ จะมีคุณสมบัติ3อย่าง วางอยู่ที่ระนาบหนึ่ง และเมื่อเธอต้องการปรับระดับค่าพลังงาน ก็ให้เอาคุณสมบัติอีก3อย่าง มาวางให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันเพิ่มเข้าไป มันเป็นเหมือนกับการเติมคุณสมบัติเข้าไป เหมือนการเอาภาพวงกลม3วงมาวาง และเอาอีก3วงมาเติมเข้าไป มันจึงไม่มีระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่จะกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน เขาตอบ อ๋อ ครับ แล้วที่ผมเคยได้ยินมาว่าที่ดาวทึงร่ามีค่าพลังงานถึง12 แต่มนุษย์โลกที่ผ่านการปรับระดับแล้ว จะมีค่าแค่6 เขาจะไปอยู่ที่นั่นได้อย่างไรครับ ผมถาม